ตกอีกแล้วเด้อ ฝนตกอีกแล้ว บ้านหนองบัวตกบ่ แม่ยายนางตกบ่ บ้านเจ้า บ้านข่อยคือฝนตกดีแท้ เบิ่งติ บ้านข่อยอึดน้ำอึดฝน แต่ข่อยบ่ได้เฮ็ดนาคือเจ้าเด้อ แม่นางเอ้ย เจ้าอิจฉาฝนข่อยบ่ อย่างหลาย ฟ้าก็ฮ้องเป็นตาย้านคัก แค่นี้แหละ ถ่ายมาให้อิจฉาซื่อๆ ดอก จุ๊บๆ เบิ่งเอา เบิ่งเอา อยากได้น้ำก็ขนไปเอาโลด ขนมาเอาโลด บ้านหนองบัว มาเอาอยู่สมุทรปราการนี้ ดอกน้ำ เอาหลายปานใด ย่านท่วมอีกอยู่ มีย่านท่วมอีกอยู่ ไหลโจกๆ เอาโลดนะ เบิ่งเอาโลด